สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆในช่องนะครับ หรือผู้ใดผ่านมานะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นิดนึงนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้จะมาแนะนำนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการปลูกมะม่วงให้ได้ผลภายใน 3 เดือนเนาะครับ ก่อนอื่นก็ขอเล่าก่อนนิดนึงนะครับ ว่าโปรเจกต์นี้เกิดขึ้นได้จั่งใดนะครับ ก็คือผมตั้งความหวังไว้นะครับ ว่าอยากกินบักม่วงภายใน 3 เดือนเนาะ ทีนี้เราก็มาลองปลูกหลายๆต้น ลองทดลองมาเรื่อยๆนะครับ ด้วยวิธีต่างๆ มันก็ได้ผลแน่บ่ได้ผลแน่ บางต้นสองหน่วยสามหน่วยนะครับ ปลูกมาเกือบ 20-30 ต้นนะครับ ก็พอมาใช้วิธีนี้ก็คือก็ได้ผลมาเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นก็เลยเอามาแชร์ให้เพื่อนๆเบิ่งนะครับ เดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันเลยนะครับ เริ่มแรกนะครับ มันจะมีอยู่สี่เทคนิคนะครับ ในการปลูกบักม่วงให้ได้กินภายใน 3 เดือนนะครับ อย่างแรกเพื่อนๆนะครับ จะต้องเลือกกิ่งพันธุ์นะครับ บ่ว่าสิตอนเองก็ต้องเลี้ยงไว้ก่อนนะครับผม ให้มันใหญ่นะครับ หรือว่าถ้าไปซื้อตามร้าน ให้เพื่อนๆเลือกกิ่งพันธุ์ที่พร้อมจะออกลูกนะครับ ออกผล ก็คืออันนี้เป็นข้อแรกเนาะครับ กิ่งพันธุ์ที่พร้อมจะออกผลนี่เป็นแบบใดนะครับ วิธีการเลือกก็คือต้น ลำต้นนี่ต้องใหญ่นะครับ ลำต้นต้องใหญ่ เพื่อที่พร้อมจะสร้างอาหารให้กับต้นของเขาเนาะ ข้อที่สองก็คือแตกกิ่งนะครับ เห็นบ่ครับ ยิ่งแตกกิ่งหลายเท่าใดแฮ่งดีเนาะ มันก็สิเฮ็ดให้ต้นบักม่วงนี่ มันมีกิ่งก้านสาขาออกเยอะแยะ อันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ ก็จะมีหก ข้อที่สามนะครับ ข้อที่สามนี่ก็คือ ติดดอกมายิ่งดีนะครับ ติดดอก ลักษณะติดดอกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หรือแบบนี้นะครับ แต่จริงๆอ่ะ ถ้ามาจากต้นเขาจะติดดอกมาแค่ดอกเดียวแหละครับ เฮาก็เบิ่งเอานะครับ ลักษณะ อันนี้ก็เป็นข้อแรกนะครับผม ในการเลือกนะครับ ต่อมานะครับ ข้อที่สองนะครับ ในการปลูกนะครับ ในการปลูก ให้เพื่อนๆนะครับ รองก้นหลุมด้วย ปุ๋ยหมักนะครับ ให้เพื่อนๆรองก้นหลุมด้วยปุ๋ยหมักเสร็จแล้วนะครับ ก็ปลูกธรรมดาเลยนะครับ เมื่อปลูกธรรมดาเสร็จแล้วนะครับ ปลูกธรรมดาเสร็จแล้วเพื่อนๆก็ เอาฟางนะครับ นี่ครับ ฟางมาห่ม สูงประมาณ ฝ่ามือหนึ่งนะครับ คือสูงขึ้นมาเลยแหละครับ ห่มให้รอบเลยนะครับ เมื่อห่มเสร็จแล้ว เพื่อนๆกะ ข้อที่ 3เนาะต่อไป เพื่อนๆกะต้องรดน้ำทุกมื้อนะครับ รดน้ำทุกมื้อ เช้านะครับ ต้องรดน้ำทุกมื้อนะครับด้วยของผมนะครับใส่ นะครับบ้านผมเอิ้นกะคุเนาะ กระแป๋งกะคุนี่นะครับประมาณ5กะคุนะครับเพื่อให้มันชุ่มนะครับ5หรือ10กะคุก็ได้ถ้าใครมีเวลานะครับ ของผมนี่ก็จะ รดแค่ช่วง เช้าเนาะเพราะมีเวลาแค่นั้นเพราะว่าโซนนี้มันบ่มีระบบน้ำนะครับ ดังนั้นเราก็ใส่กะคุหด นะครับหรือถ้าใครมีระบบน้ำก็สำบายนิดนึงเนาะ หดทุกเช้านะครับ แลงบ่ได้หดนะครับของผม อันก็ ติดผลอยู่นะครับผม เสร็จแล้วนะครับ ข้อที่4นะครับคือการใส่ปุ๋ยนะครับ การใส่ปุ๋ยนี่ของผมจะใส่2รอบนะครับ รอบแรกก็คือ เมื่อครบ2อาทิตย์นะครับผมก็จะใส่ปุ๋ยเลย ปุ๋ยที่ผมใส่จะเป็นปุ๋ยหมักเศษอาหารนะครับ ก็คือผมก็เก็บไว้ประมาณ2อาทิตย์นะครับแล้วผมก็มาใส่ ตอนผมเริ่มเก็บก็คือ เป็นช่วงที่ เริ่มปลูกพอดีนะครับเขาก็เก็บ เดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างให้มึงอยู่ครับว่าการใส่ปุ๋ยใส่จังไดเนาะ ก็คือเริ่มเก็บเศษอาหารมาเรื่อยๆเก็บเศษอาหารมาเรื่อยๆนะครับผลเริ่มใหญ่แล้ว เก็บมาเรื่อยๆนะครับเสร็จแล้วก็ ใส่ถัง พอใส่ถังเสร็จแล้วก็มาเทลงรอบแรกนะครับ ให้เขาติดดอกนะครับเขาก็จะเริ่มติดดอกภายในประมาณ 2-3 สัปดาห์3สัปดาห์นี่ก็เริ่มติดดอกแล้วนะครับ เมื่อติดดอกแล้ว ที่นี่เขาก็รดน้ำไปเรื่อยๆนะครับใส่ปุ๋ยแล้วเขาก็เอาฟางกบเหมือนเดิมฟางกบให้ท่วมปุ๋ยนะครับ เสร็จแล้วก็ ให้เพื่อนๆนะครับ รดน้ำพอรดน้ำเสร็จ อีกระยะหนึ่งมันจะติดผลนะครับติดดอกแล้วเขาจะติดผล ที่เนี่ยพอติดผลเนี่ย ขั้นตอนที่ต่อไปเนี่ยมันจะสำคัญนะครับ สำคัญตรงไหนที่ คนอื่นเขาจะใส่เป็น ธาตุที่ธาตุเค นะครับ แต่ผม เน้นไปที่ ขี้งัวเลยครับใส่ขี้งัว หลายคนบอกว่าถ้าใส่ขี้งัวแล้ว หน่วยมันสิหล่นแม่นครับ หน่วยมันจะหล่นเนาะเพราะว่าหยังมันก็จะบ่มันจับบ่หลายนะครับ ก็คือของผมน่ะ เปรียบเทียบให้ฟังนะครับว่า <coughs> การที่เราเอาหมากม่วงมาปลูก3 เดือนเนาะแล้วเรา เหมือนจะ บังคับให้เขาออกลูกนะครับ มันก็เหมือนเด็กน้อย5 ปี 10 ปีที่เราบังคับให้เขามีลูกเนาะ ดังนั้น ผมก็เลยต้องบำรุงต้นของเขาก่อนกับใบของเขานะครับ ให้มันใหญ่ ให้มันโตให้มันแตกกิ่งเยอะๆนะครับ ผมก็เลยจำเป็นที่จะต้องใส่ขี้งัวเนาะ ใส่ขี้งัวเข้าไปแล้วก็ ให้มันเหลือกี่หน่วย ตอนนี้เหลือประมาณ10 กว่าหน่วยนะครับ ก็ถือว่า โอเคแล้วครับถือว่า สำหรับผมถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว เพราะว่า ของเฮาเนาะมันก็ ตั้งโจทย์ไว้แค่ต้องการจะกิน บักม่วงภายใน3 เดือนเท่านั้นเนาะแต่ว่าคันเฮาใส่ขี้หมู หรือขี้ไก่จังซี่ ใส่ธาตุ พีธาตุเค เข้าไปหลายๆมันก็จะเฮ็ดให้หมากมันดก แต่ว่า เหมือนเฮากับทำลาย ต้นไม้มากเกินไปนะครับเพราะว่าเขาก็ต้องหา อาหารมาเลี้ยงผลไม้มากเกินไปมันก็เฮ็ดให้ ความสมดุลมันหายไปซึ่งผมคิดว่าเฮาเก็บเขาไว้แล้วก็ปีหน้าก็สิได้กินอีกนะครับ ต้นนี้ก็เหลือประมาณ10 กว่าหน่วยนะครับตอนนี้ ก็ถือว่าโอเค ประสบความสำเร็จ นะครับถือว่าประสบความสำเร็จที่จะได้กินหมากมันนะครับนี่หมากก็เริ่มใหญ่แล้ว นะครับ หมากเริ่มใหญ่แล้ว นะครับ ก็มี นี่ครับ ฝั่งนี้ก็มีนะครับ นี่ครับ ก็จะออกลูกมาเนาะ นี่นะครับ แล้วก็ยังจะมี นะครับหมากที่จะเกิดจากดอกไม้อีกเนาะสองช่อนี่ก็จะ ติดอีก นี่แหละครับก็จะเป็นเทคนิคเนาะ เล็กๆน้อยๆ 4 ข้อนะครับผม ถ้าเพื่อนๆอยากกินบักม่วงภายใน 3 เดือนก็สามารถทำตามได้นะครับ ก็คือ 1เลือกกิ่งพันธุ์ การเลือกกิ่งพันธุ์แบ่งเป็น 3 อย่าง ก็คือ 1ต้นตรงใหญ่ 2แตกกิ่ง 3ติดดอก 3 อย่างนะครับ ข้อ 2คุ้มฟางนะครับ คุ้มฟางให้สูงเลยให้หนาเลยนะครับ ข้อ 3รดน้ำทุกมื้อ ข้อ 4ใส่ปุ๋ย ปุ๋ยหมัก เศษอาหาร ใส่รอบแรก ประมาณ 2 สัปดาห์ นะครับ ใส่รอบ 2ตอนติดดอก รอบ 2ใส่พร้อมขี้งัวไปเลยครับ เพราะว่า เขาจะบำรุงต้นมันพร้อมนะครับ หมากมันหล่นกระซังนะครับ เพราะว่าเขาบ่ได้กินปีเดียว เขากินหลายปีเขาบำรุงเขาไว้กินหลายๆปีดีกว่า เพราะว่าหลายครั้งที่ปลูก หลายคน มาบ่นกับผมว่า 3 ปี 5 ปีจึงได้กิน ดังนั้น ถ้าเกิดว่ามันจะดีกว่าถ้าเรา ได้ผลภายใน 3 เดือนเนาะ เพื่อนๆก็ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งนะครับ